ก่อนหน้านี้มีข้อสันนิษฐานที่ทางเสี่ยแป้งเนี่ยอยากจะออกมาจากคุกเขาบอกว่าด้วยความแค้น
ครับ
แค้นที่ตัวเองเนี่ยถูกจับ เนื่องจากเอางี้เป็นรายงานข่าวก็แล้วกัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าการหลบหนีครั้งนี้มีการวางแผนอย่างรัดกุมเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งสาเหตุหลักที่เป็นแรงจูงใจเนื่องจากว่าถามว่าแค้นอะไรคุณผู้ชมคะ อ่ะให้ดูข้อมูลตรงนี้แล้วกัน โดนจับตั้งแต่นู่นนะคะหกสิบและคดีความเพียบเลยแต่ครั้งล่าสุดที่โดนจับไปเขาบอกชนวนเหตุความแค้นเนี่ยเนื่องจากว่า
อ๋อ
มันมีเหตุการณ์ที่ตำรวจภูธรภาคแปดจับกุมตัวผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสิทธิเดช หลังจากนั้นเสี่ยแป้งกับพวกพากันไปชิงตัวประกันมาคือนายสิทธิเดชเสร็จปุ๊บมีการจ่ายเงินวิ่งเต้นคดีสิบล้าน
อืม
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงสองนายจ่ายไปสิบล้านก็คิดว่ายังไงก็รอดคุกอยู่แล้วข้อหาจริงคือชิงตัวผู้ต้องหากับพยายามฆ่าเขาบอกจ่ายสิบล้านไปสุดท้ายศาลยังพิพากษาจำคุกยี่สิบเอ็ดปีต้องไปนอนอยู่ในเรือนจำก็เลยวางแผนด้วยความแค้นก่อนหน้านี้มีนักการเมืองเข้าไปเยี่ยมที่เรือนจำนะคะวันที่สิบเก้าก่อนที่จะหนีออกจากโรงพยาบาลมาแล้วไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันมีนอกมีในหรือเปล่าแต่ล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่าทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของตัวประกันมาเป็นคดีเก่าในสิทธิเดชคนนี้ วันนี้ผู้สื่อข่าวเราน้องดนไปที่พัทลุงค่ะไปเจอกับแม่ของสิทธิเดชแม่ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เรื่องจริงนะคะ
คือลูกชายเนี่ยนะครับถูกเสี่ยแป้งเนี่ยบุกชิงตัว ต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคแปดเลยเพราะตอนนั้นยังจำภาพเหตุการณ์ได้ปีหกสอง สามกรกฎาคมหกสองตำรวจภูธรภาคแปดมาบุกจับสิทธิเดชไปแล้วหลังจากนั้นเสี่ยแป้ง ก็บุกนำกำลังเข้าไปชิงตัวลูกชายออกมาแล้วยิงสู้กับตำรวจด้วยโดยเสี่ยแป้งเนี่ยนะครับมาทวงเงินที่บ้านของเธอแปดแสนทำร้ายร่างกายเธอต้องอุ้มหลานวิ่งหนีเข้าป่าแล้วพอนั่นนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหวาดกลัวมากกลัวอิทธิพลของเสี่ยแป้ง ยิ่งรู้ข่าวว่าเสี่ยแป้งวางแผนแหกคุกยิ่งกลัวอยากให้มีตำรวจเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยเพราะ ไม่รู้เลยว่าเสี่ยแป้งแค้นเธอหรือลูกชายก็คือสิทธิเดชไหมแล้วถ้าวางแผนออกจากคุกมาแล้วมาตามเก็บใครจะรับผิดชอบชีวิตของแม่กับลูก
แล้วแม่รู้ไหมว่าเขาเขาโกรธเรื่องอะไรเสี่ยแป้งอะโกรธพี่จรวดเรื่องอะไรหลังจากนั้นอ่ะ
ไม่ก็เรื่องจริงไปยิงตัวเนี่ย มันมาเหยียกเบียร์
กดที่เรื่องมาชิงตัวนะ
ไม่มันมาเหยียกเบียร์แล้วตัวนั้น
มันเรียกเบี้ย อ๋อมามาขอตังค์
มาโทษทาง
ขอ
ตังค์ที่ว่าไปช่วยมาเนี่ยนะแต่เราไม่มีให้
มันหรือไม่มีนี่ลำบากนี่ลำบากมีนู่นแล้ว
อ๋อ เออเออเออ
อ๋อเพราะเราไม่มีให้ก็มาทำร้ายมาทำร้ายแม่นะ
เออก็มาทำร้ายแต่ว่าเราวิ่งไปจากนู่น
อ๋อวิ่งหนีตอนนี้ก็เลยพอรู้ว่าเขาหนีออกจากคุกก็กลัว
มันแหละเบอร์หนักก้าวกว่าไปอ่านว่าเออมาล้างแค้น เพราะว่ามันก็ตัดสินอะไรยี่สิบปีแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนั้นแต่ว่า
อืมอืม อืม
แต่ก็กลัวเพราะว่ามันทำเปี้ยนะ
อืม
หมายถึงว่าแม้แต่คนละคดีกันแต่เราก็กลัวว่าเขาจะกลับมาแถวนี้มาหาหาเราหาลูกชายเรา
คือที่ครอบครัวเขากลัวเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับภูธรภาคแปดมาจับ สิทธิเดชหรือนายจรวดไปแล้วเสี่ยแป้งก็ยิงสู้ตำรวจไปชิงตัวสิทธิเดชมาหลังจากนั้นสิทธิเดชถูกตำรวจจับอีกแล้วตอนถูกจับครั้งที่สองสิทธิเดชกลับคำให้การทำให้เสี่ยแป้งต้องติดคุก
อืม อืม
นี่แหละฮะเขาถึงกลัวว่าถ้าเสี่ยแป้งหนีออกมาได้
ค่ะ
จะกลับมาเก็บคนที่เขาทำให้เขาติดคุกไหม
ลักษณะเหมือนกับซัดทอดในภายหลังทั้งที่เขาบุกไปชิงตัวช่วยมาได้
อืม
วันนี้อีกคนนึงขอความเป็นธรรมแล้วกันคุณผู้ชมไหม ไหมคือสาวเฝ้าไข้ ซึ่งสุดท้ายแล้วตำรวจเอาไปเค้นจนกระทั่งคายออกมาหมดเลยนะคะ ว่าขบวนการนี้มีใครเกี่ยวข้องบ้าง ล่าสุดครอบครัวใหม่เขาบอกว่าไม่ได้ติดต่อกันมาเลยสองปี แต่อยากขอความเป็นธรรมแล้วกัน เพราะวันนี้คุณนเรศเป็นผู้ใหญ่บ้านของไหมเขาบอกสมัยก่อนนะไหมอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยแหละ แต่ว่าฝั่งของพ่อกับแม่ แม่ไหมเองเนี่ยไม่ค่อยสบาย ไหมก็ออกจากหมู่บ้านเนี่ยไปนานแล้ว จนกระทั่งมาเกิดเรื่องขึ้น คุณนเรศบอกว่าไหมเป็นคนค่อนข้างหัวอ่อนค่ะ คืออาจจะไม่ได้แบบตั้งใจที่จะไปเกี่ยวข้อง กับแผนแบบโหดร้ายขนาดนี้นะ กับเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ถูกจับ แล้วคนในครอบครัวก็ไม่มีเงินประกันตัว
อืม
ไม่รู้ตำรวจจะให้ประกันด้วยหรือเปล่า ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ผ่านมาไหมเป็นคนหัวอ่อน คือเขาคุยรู้เรื่องเขาสื่อสารได้ แต่ถ้าพูดตามตรงนักโทษอ่ะขอให้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดาใครมันจะไปยุ่งนึกออกไหม
อืม
ใครมันจะเอาตัวเองเข้าไป แต่เอางี้ไหมเองวันนั้นเขาก็รับสารภาพบอกมันมีเงินสองแสนล่อใจอยู่ ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านของไหมค่ะ
เขาเป็นคนยังไงก็ เรื่องของสติปัญญา ถ้าใครจะคิดจะว่าคิดว่าจะหลอกเขานี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ยาก
อืม
เรื่องของสติปัญญาของเขามัน ก็ดูดูดูสภาพให้เขาคล้ายๆกันทั้งหมดทั้ง คือทั้งครอบครัวเลย
อืม
อืม
ก็คืออาจจะมีอาการป่วย
แม่ป่วยป่วยอย่างนี้แหละป่วย
หลอกง่ายเหรอคะ
คล้ายๆอัลไซเมอร์อย่างนี้
อืมอืมแกเป็นคนหัวอ่อนหรือยังไงคะ
อืม
ใช่ อ่ามันมันมัน ยังไงอะ สติปัญญาไม่ไม่เหมือนคนอื่นเขา
ค่ะแล้วตอน
ตกใจว่ามันเขาไปก่อคดีได้ยังไง
อืม
แล้วแล้วเขาไปทำงานอย่างนั้นได้ยังไงเพราะทาง หมู่บ้านยังไม่รู้กันเลย
ค่ะ
แต่ที่ตอนที่แกหายออกจากบ้านไปนี่ก็คือแกก็ไม่ได้บอกว่าไปไหน
เขาแลกเวรแลกเวรแลกเวรแล้วก็ไปอยู่ไปอยู่ตรงสงรู้สึกว่าอยู่ที่ตรงสง
แฟนใหม่ คือไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคนนี้คือไม่ใช่เอ่อพ่อของลูกหรือว่าอ๋อ
รู้สึกว่าจะเป็น
เป็นแฟนใหม่เหรอ
เขามีแฟนใหม่แฟนใหม่นะ
อืม
เขามีแฟนใหม่สักรู้สึกรู้สึกว่าสักสักสองคนแล้วมั้ง
ค่ะ อย่าง
เอางี้คุณผู้ชมคะแม้ว่าผู้ใหญ่บ้านจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ ไปซื้อโทรศัพท์มาให้
อืม
แล้วเล่าได้เป็นฉากๆเลยว่าคนนั้นเอากรรไกรขึ้นมาคนนี้เอาครีมขึ้นมาเสี่ยแป้งซุกใต้ผ้าห่มแอบตัด โซ่ตรวน
ครับ
แล้วหลบหนีวันนี้ดิ้นไม่หลุดยังคุยรู้เรื่องอยู่นะคะ